เอาละครับหน้าที่ของเราเมื่อเป็นดราม่าเราก็พยายามจะสกัดดราม่าออกพยายามที่จะย้อนกลับไปสืบค้น
ข้อมูลที่มาที่ไป
ข้อมูลที่มาที่ไปของข้าวสองคลังนั้น
ทำไมมันยังค้างอยู่
ข้าวสองคลังนั้นคลังคลังแรก เป็นคลังบริษัทพูนผลเทรดดิ้ง
ค่ะ
หลังที่สี่
หลังที่สี่นะคะอยู่ที่สุรินทร์อืม
คลังของพูนผลเทรดดิ้งหลังที่สี่จังหวัดสุรินทร์เขามีหลายคลัง
เขามีหลายคลัง ใช่ค่ะ
คลังที่สองที่เป็นดราม่าที่เป็นกระแสที่เป็นไวรัล
ค่ะ
ก็คือ
คลังกิติชัย
คลังของบริษัทกิติชัยหลังที่สองสุรินทร์เช่นกัน
เป็นหลังที่สอง ใช่ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะ
โอเคโอเค
ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเช่นนั้นเราจะไปดู ข้าวทั้งสองคลังสักนิดสิครับว่าสภาพข้าวทั้งสองคลังเป็นอย่างไรเดี๋ยวเอาเพจขึ้นจอเลยนะฮะ
ค่ะ ไปดูกันว่าเป็นข้าวของปีไหนอย่างไร
เริ่มจาก คลังพูนผลเทรดดิ้ง
หลังที่สี่
หลังสี่จังหวัดสุรินทร์ก่อน
ชนิดข้าวเป็นข้าวหอมมะลินะคะปี ห้าหกทับห้าเจ็ด ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะฟังไม่ผิดนะ
ปีห้าหกทับห้าเจ็ด ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะเป็นข้าวหอมมะลิจากโครงการรับจำนำตั้งแต่ปีการผลิต
ปีนี้หกเจ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด ปีนี้หกเจ็ด สิบปี
ปริมาณข้าวหอมมะลิที่เก็บอยู่ที่คลังหลังสี่ของพูนผลเทรดดิ้ง
รวมทั้งหมด เก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตันค่ะ
อายุข้าวที่เก็บจนกระทั่งถึงวันนี้
สิบปีเจ็ดวันนับละเอียดมากสิบปีเจ็ดวันถ้าพรุ่งนี้ก็สิบปีแปดวันเออ
แต่คราวนี้เป็นข้อมูลที่ต้องขีดเส้นใต้หลายๆเส้นนะเกรดข้าวเป็นอย่างไร
อืม
ข้อมูลนี้ได้จากไหนข้อมูลนี้เราได้จากองค์การคลังสินค้า
ใช่ค่ะ
ข้อมูลนี้เราได้จาก กรมการค้าต่างประเทศข้อมูลนี้เราได้จาก แถวๆข้างๆห้องปลัดกระทรวงพาณิชย์
ก็ข้อมูลเป็นทางการแล้วกัน
โอเค
ขององค์การคลังสินค้าอืม
นะ เขาไปตรวจวัดกันเมื่อไหร่
ค่ะ
เขามีเกณฑ์การจำแนก เกรดข้าวหรือคุณภาพกันอย่างไรผมตอบไม่ได้
เกรดข้าว ค่ะ
เอาเป็นว่าในบันทึกที่เป็นทางการเขาระบุเกรดข้าวที่เก็บอยู่ที่คลังสี่ของพูนผลเทรดดิ้งเขาระบุว่า
อืม ค่ะ เป็น P slash A แล้วก็ slash B สอง คืออะไรอ่ะ
P ขีด A
ค่ะ
แล้วก็ขีด บี สอง มันแล้วแต่มันมันแล้วแต่กองด้วย
ขีดขวางนะคือ slash อืม อ๋อแล้วแต่กองด้วย
มันมีหกกอง
มันเป็นการบอกรายละเอียดดีเทลและกันว่ากองไหนยังไง
เอากันอย่างนี้ชาวบ้านทั่วๆไปไม่รู้หรอกนักข่าวก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ อืม
แต่ในแวดวงคนค้าข้าว
เขารู้ถ้าเขียนแบบนี้
ในแวดวง นัก survey บริษัท survey ข้าว เขาจะรู้กัน แวดวงผู้ส่งออกแวดวงโรงสีข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์บางกรมรู้
ต้องเป็นคนวงในวงในในวงการเขา
ในวงการจริงๆถ้าบอกว่าเกรดข้าวเป็นอย่างไร ถ้าคำตอบก็คือ P ขีด A ขีด บี สอง เขาจะรู้เลย ข้าวซึ่งมีอยู่หลายๆกองในคลังนั้น แต่ละกองเกรดของข้าวคุณภาพของข้าวจะอยู่ในสภาพไหนโอเคค้างไว้ก่อนนะ
ค่ะ อืม
ก็มีการเอาข้าวในคลังหลังสี่พูนผลเทรดดิ้งมาประมูลเป็นระยะระยะ
ค่ะ
ปรากฏว่าการประมูลหลายๆครั้งนั้นมีอยู่สองครั้งที่ประมูลได้
มีคนซื้อ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ไปดูกัน
ประมูลครั้งที่สองเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดประมูลจำนวน
สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตันค่ะ
ผู้ชนะประมูลคือ
บริษัทข้าว ซี พี ก็มารับมอบข้าวไปทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตันก็จบ
เรียบร้อยไม่มีปัญหา
เอาไปแล้ว
คุณมาประมูลซื้อ สี่พันหนึ่ง คุณก็มารับมอบและก็จ่ายเงินครบ สี่พันหนึ่ง ไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะรับไปแล้วอันนี้ไม่มีละ
แต่แต่ครั้งที่มีปัญหาก็คือการประมูลครั้งที่ห้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปริมาณ
ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ตันมีผู้ซื้อด้วยนะมีผู้ประมูลด้วยนะนั่นก็คือพูนผลเทรดดิ้งนั่นเอง
ผู้ชนะประมูลก็คือพูนผลเทรดดิ้งพูนผลเทรดดิ้งคือใครก็คือเจ้าของคลังที่เก็บข้าวกองนั้นนั่นแหละ
เก็บมาสิบปีไง
เดี๋ยวนะไอ้ข้าวกองนั้นฝากเก็บอยู่ในคลังพูนผล เมื่อเอาบางส่วนออกมาประมูลขายเจ้าของคลังที่รับฝากเก็บพูนผลเทรดดิ้ง
ไปซื้อ
ก็ ก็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 ยื่นซองเสนอซื้อ
อืม
กับเขาด้วย
แล้วก็ชนะ
และก็ชนะ
ค่ะ
ทั้ง ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ตันปรากฏว่ารับมอบ
รับมอบไปแล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตันส่วนอีก สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตันไม่มีการรับมอบไม่รับมอบอะแปลว่าอะไร
ไม่รับมอบแปลว่าเบี้ยว
เบี้ยวไม่รับไม่มาจ่ายตังค์
ไม่รับมอบแปลว่าเบี้ยวไม่จ่ายตังค์
อืม
สรุปก็คือสรุปก็คือคลัง คลังหลังสี่ของพูนผลเทรดดิ้งจึงมีข้าวตกค้างเป็นจำนวน
สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตันถ้าพูดง่ายๆนะกระสอบละร้อยโลก็คือ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระสอบนั่นเอง
มันที่บอกว่าร้อยโลมันก็เมื่อทอนเป็นกระสอบมันจะไม่เป๊ะเสียทีเดียวเพราะอาจจะมีเศษมีนู่นมีนี่อะไรก็แล้วแต่
บวกลบใช่ค่ะแต่ประมาณ
สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตันบรรจุใส่กระสอบได้ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระสอบ
ค่ะ
ถามว่าไอ้ที่ตกค้างจำนวนนี้มันมาจากไหนมันก็มาจากจำนวนที่พูนผลเจ้าของคลังเองนั่นแหละมาประมูลซื้อแล้วเบี้ยว
ประมูลได้แล้วไม่เอาไป อืม
ทำไมเจ้าของคลังซึ่งน่าจะรู้สภาพ
ข้าวดีที่สุด
ของข้าวดีที่สุด
เบี้ยวซะเอง
จึงเบี้ยวชนะประมูลแล้วไม่รับมอบไม่จ่ายกระตัง
รับไปแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเศษ
พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมนี่คือคำถามนะ
พูนผลนะรู้ดีที่สุดคลังพูนผลเทรดดิ้งรู้ดีที่สุด
เอากันอย่างนี้
อืม
เมื่อวันที่หกพฤษภาคมสดๆร้อนๆปีหกเจ็ด
ค่ะ
คุณภูมิธรรมพานักข่าวไปที่คลังพูนผลหลังสี่
ค่ะ ไปดูเลยไปโชว์เลย
เปิดคลังให้ดูข้าวและเอาข้าวในคลังมาหุงโชว์มากินโชว์นักข่าวได้กินด้วย
ล็อตนั้นแหละ
ก็ปรากฏว่ามันก็โอเค มันก็โอเค แต่ record แต่ record ของทางราชการ โชว์ถึงการประมูลขายระบายข้าวในคลังของพูนผล
แล้วพูนผลก็ไม่มารับ
พบว่าเจ้าของคลังผู้รับฝากเก็บ มาประมูลซื้อและเบี้ยว
ค่ะ
ถ้าข้าวไม่มีปัญหา เบี้ยวทำไม
อืมนั่นสิ
อันนี้มันก็มันมันก็เป็นคำถามอ่ะมันก็เป็นอะไรที่มันย้อนแย้งซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแปลกๆอ่ะโอเค
มันแปลกๆอ่ะ อืม อ่ะ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะ
ไปดู ไปดูอีกคลังหนึ่งชื่อคลังกิติชัยหลังสอง
ใช่ค่ะ ของสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน ชนิดข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ปี ห้าหกทับห้าเจ็ด เช่นกันค่ะ
ประมาณ
ปริมาณข้าวอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าสิบสี่ ตัน
นับจากปี ห้าหกทับห้าเจ็ด มาถึงปัจจุบันอายุข้าว
สิบ ปีกับ สอง เดือน
สิบ ปีสองเดือนข้าวเก็บสิบปีสอง
สิบปีกับ สองเดือน
ประธานโทษที่เก็บนี่เก็บเป็นข้าวสารนะอันนี้ไม่ใช่ข้าวเปลือกนะอันนี้ข้าวสารนะเกรดข้าวจากเอกสารทางราชการเท่าที่เราไปคุยเจอเกรดข้าว
โอ้โห อืม เกรดข้าวเขาเป็น P slash A slash B หนึ่ง slash C หนึ่ง และ slash C สอง ค่ะ
คือคือคืออธิบายกันนิดหนึ่งข้าวที่คลังของพูนผลหลังสีมันมีหกกอง
อืม
ข้าวที่คลังกิติชัยหลังสองมันมีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีสิบสอง
กิจชัย
สิบสองหรือสิบสี่กองเนี่ยสิบสองหรือสิบสี่กองผมจำไม่ได้แม่นนะ
อืม
ดังนั้นมันก็จะหลากหลายเกรดกันไปดังนั้นเวลา
ค่ะ พูดถึงเกรดข้าวก็มีหลากหลายตัว
เวลาระบุถึงเกรดข้าวในคลัง กิติชัยมันจึงมีหลายโค้ดมีทั้งโค้ด P โค้ด A โค้ดบีหนึ่ง
บี หนึ่งซี หนึ่ง ซีสอง
โค้ด ซี หนึ่ง และโค้ด ซี สอง ข้าวในคลังกิติชัยก็ถูกนำออกประมูลเช่นกันก็หลายครั้งแต่ครั้งที่ประสบความสำเร็จก็คือมีคนมาประมูลซื้อก็คือครั้งแรกเลยนะครั้งที่ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจำนวน
สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัน มีผู้มาซื้อด้วยนะคะ บริษัทโรงสีสอชัยเจริญ
รับมอบ
รับมอบไปแค่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบสาม ตัน ส่วนไม่รับมอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตัน ทำไม
แปลกมาประมูลซื้อ สองหมื่น ตัน รับไปแค่ เก้าพัน กว่าตัน
ทำไมไม่ประมูล เก้าพันสามร้อย ล่ะ อืม
อีกจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าตันเบี้ยว
ไม่รับ
ไม่จ่ายเงินไม่มารับมอบอคสผู้รับผิดชอบการประมูลขายก็ต้องฉีกสัญญาทิ้ง
อืม
ถูกไหมก็แปลกถามว่าโรงสีสอชัยเจริญเป็นใครมีความเชื่อมโยงกับเจ้าของคลังกิติชัยหรือไม่ตอบไม่ได้
ค่ะ
ประมูลครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในครั้งนั้นประมูลเป็นจำนวน
ห้าพันเก้าสิบห้า ตันค่ะ มีผู้ซื้อด้วยนะคะ บริษัทยโสธรอินเตอร์เทรดไรท์ ปรากฏว่ารอบนี้นะคะ ประมูลไป ห้าพันเก้าสิบห้า ตัน คนที่ซื้อเขาก็รับข้าวไปหมดค่ะ
โอเคดังนั้นสรุปได้ว่าคลังกิติชัยหลังสองสุรินทร์จึงมีข้าวตกค้างเป็นจำนวน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตัน ถ้าคิดเป็นกระสอบก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กระสอบ
โอเค
เยอะนะ
ถามว่าไอ้ข้าวตกค้างจำนวนนี้มันมาจากไหนก็มาจากข้าวที่โรงสีสอชัยเจริญประมูลซื้อ
แล้วไม่เอา
แล้วไม่มารับมอบ
ไม่รับมอบ เบี้ยว
คำถามก็คือ
ทำไม
ทำไมเออ
ทำไม ทำไม รับไปแค่
ทำไม
เก้าพันสามร้อย และที่เหลือล่ะ ประมูลทำไมประมูลทั้งหมดแล้วไม่รับทั้งหมด
ทำไม ทำไม จากดราม่าข้าวจำนำสิบปี
ค่ะ
มันขยับไปที่ประเด็นปริศนา ข้าวจำนำสิบปี
อืม
เราชี้ปริศนาไปแล้วนะครับ
ค่ะ ที่มาที่ไป
ทำไมประมูลซื้อชนะประมูลไม่มารับข้าวเกิดอะไรขึ้นและที่หนักที่สุดก็คือ เจ้าของคลังที่รับฝากเก็บข้าว มายื่นประมูลด้วยประมูลได้ด้วยแต่ไม่มารับมอบข้าวที่เก็บอยู่ในคลังของตัวเอง
รับไปแค่ส่วนหนึ่ง รับไปส่วนเดียว รับไปส่วนเดียว
คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้น
เขาต้องรู้ดี
ค้างไว้นะ